โอเคครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง
กินแต่เผ็ด
Wyvern เจ็ดศูนย์เจ็ดเค
ขึ้นเว็บก็ได้
สอง นะครับวันนี้ก็อยู่ในเกม
ดูดูวิธีการเรียนของตัว
Ark Survival Evolved on Mobile กับกิจกรรม
อ่าดูอ่า
กิจกรรมวันเสาร์ประจำเซิร์ฟเวอร์ที่ศูนย์ศูนย์เจ็ดครับ
คนที่เข้าไม่ได้ดูตามที่นะเขาเข้าไม่ได้นะ มีมาช่วยนี้
อ้าวพี่จะได้เริ่มไงไหมเนี่ยออกไปเนี่ย
ไม่ต้องยัด
โอ้โหจะได้เล่นกิจกรรมง่ายไหมเนี่ยทุกคน แอดมินออกทำไมอ่ะ เอาไม่เป็นไรเนาะให้คนอื่นเขาดูเนาะว่าแบบ
ตัวอีให้
ใช้วิธีไหนเนาะ
ลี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 
ใครขำใครขำใครขำขอตัวออกมา
ตัวอีแล้วก็ ให้คนลง
โอ้โหกดขำก็รัวๆเลย
เออ
ดูแล้วคนไหน โอ้โห
ต้องเออ
มาดินมังกร
<laughs>
อืมอันนี้มันก่อน
ทุกคน skin แจกฟรีเหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนมาดิมังกร
เหลือนี่
เหมือนไหมเหมือนไหม <laughs> เหมือนปะ
อันนี้มังกรมันก็ตัวสีเขียวใช่ป่ะ
อ้าวจะตกจะตกจะตกขี้เกียจคือวิ่งขี้เกียจวิ่งขึ้นมาใหม่
อันนี้ก็เขียวเนี่ย แล้วก็ตาตาก็สีส้ม
โอ้
เออ ใช่
เอ้ย
เดี๋ยวน้ำเกลือ
มังกือเปล่าเราอ่ะมังกือเปล่าเราอ่ะ แรปเตอร์ผมเคยจับมาแล้วเป็นตัวเมียเลเวลได้มาสี่ร้อยถึงห้าร้อยมั้ง
อันนี้มังกร
จำไม่ได้ สามถึงห้าร้อยนี่แหละจำไม่ได้เหมือนกัน
อ่าพี่ติ๋งไปไปรอตรงข้างสนามเลยไหมพี่ ถึงเวลาแล้ว
เดี๋ยวดิพี่จะรอพี่ต้องเสด็จ
กดให้ความเสียครับ
ฝนตกพอดี
โอ้โห
เออเตะอ้อย คนที่เลือกมา
ได้แล้ว
เอาแล้วไง
เข้ามาแล้วเนี่ย
อ้าว
ที่ต้อง
พี่ต้องต้องเข้าได้แล้วแหละ
เข้าได้แล้ว
จริง
มีนี่คือที่ต้องเข้าได้เลย
โอเค พี่พี่เขาเข้า
นะ
เตะกันไปตั้งสี่คนอ่ะ
ได้แล้วเนาะ
พี่ก้าวพี่เอายาปีกมากิน
ยังไม่ทันได้ถ่ายรูป แต่
เก็บมา
มีพอแล้ว เดี๋ยวตรงนี้
อ่าฮะ
เมื่อกี้ไม่เห็นคนคนนี้เลย
โอ้โหต้องรอ
ตัวนี้คนเห็นคนเต็มแล้ว
เยอะไหมพี่เป็นเยอะมา
ที่พี่เห็นมีไม่กี่คนเอง
รางวัล
รางวัลน่าจะแจกเป็นพวกยาพวกยาคูณอะไรพวกนั้น
อ่า
เนี่ย
ที่หนึ่ง
ยืน
มาเรียงเรียงเลย
เลี้ยงครับเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง เอาเอานี่ครับ
แค่ลูกกับ
มาเรียงหน้ากระดานเลย
เอาไปแล้วครับหน้ากระดาน
เห็นแล้ว
แต่ตอนเนี้ยแรปเตอร์ชอบปีโดนเอาโดนเอาเลย
โอเคขอรูปสักรูปมามาขอรูปสักรูปมา
ลอง
อยากไปใจใจ ขาวเลย
แล้วนึงนะพี่ตั้มพี่พี่นี่ไปก่อนเลยผมเข้า
มา เฮ้ยผิดอัน เออนี่
เราถ่ายรูปกัน
อ้าวเฮ้ยหล่นลงไปแล้วนะ
ยืนยืนยืน
เอาเฮ้ยกลับขึ้นมามา
ยืนหน้าพี่ต้อมดิไอ้คนหัวโจกขึ้นมันสูงมันบังพี่ต้อม
ก็อะไร
โอเค
จะได้อยู่ไหมอ่ะ
ได้ยัง
มาแล้วเนาะ
ทำอยู่
โอเค
ลองดู
ได้แล้วมา
ถ่ายยัง
มาแล้วเนาะ
ได้แล้วครับได้แล้วครับทุกคนมาได้แล้วได้แล้ว
ไปกัน
ลงไปที่สนามมาเลยอย่าเพิ่งตีกันนะ
ได้คิ อ้อมกันนะอ้อมมองนะ เดี๋ยวเลือดลดเนาะ
เอสแต่
มาที่สนามรอครับมารอที่สนามเลย มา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  ทุกคนน่าจะ up speed มาดีพอตัวกลับไปลงจากหลังจากจบกิจกรรมเดี๋ยวผมค่อยไป
เอาไปเลยเหรอ
reset ในแกรมเนาะ
ไอ้ทุบด้วยถือลูกซองมาด้วยวันนี้
คอม reset ทุกอย่างหมดเลย
ลองคน คนที่เข้ามาเล่นก็เข้าไปฟาร์มเหล็กได้เลยนะ
เข้าได้นะเข้าอยู่ ทำรู้ไหมเข้าอีก
อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยเจ็บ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 นะเจ็บนะ
เรื่อง
เฮ้ยจะเข้าเฮ้ยจะเข้าเออจะเข้าแหลกเดี๋ยว เฮ้ยมันแหลกมันเบียดกันเว้ยทุกคน
คนคนที่เข้าร่วมกิจกรรมก็อย่าลืมทักมาขอของรางวัลด้วยนะ คนที่ยังไม่ได้ที่หนึ่ง
มันเบียดกันเลือดลดไปเท่าไหร่อ่ะ อุ้ยลดไปรอเจ็ดลดไปสิบสี่นะเยอะนะเยอะอยู่นะ
ตั้มว่า
เดี๋ยว น่าจะได้เหมือนครั้งที่แล้วอ่ะ
เอ๊
แต่ละเผ่ายืน ยืนกระเป๋าแล้ว
มากันหรือยังมากันหรือยัง
แต่อย่าตีกันเองก็บอก
โอ้ทำไมโดน โดนน้ำแทง
โอ้โห เยอะนะเนี่ย ผมว่าผมแพ้ชัวร์เพราะแบบดูดิผมไม่มียาอะไรเลยอ่ะ
ทำให้คนดูแน่นมาก
เอาสองห้า
ไอตัวฟ้าไอตัวไฟกะเดี๋ยวเดี๋ยวไอไอคนแค้อีกแล้วอ่ะจากกิจกรรมไหมเนี่ยกิจกรรมชกมวยที่ผมเคยเข้าอ่ะ แต่คือคลิปนั้นผมไม่ได้อัดไว้ไง กะว่าจะเอามาลงเอ้ยไม่ได้กะว่าจะเอามาลงคือตอนนั้นยังไม่สร้างช่องนี้ไง
เรียนแล้วเริ่มแล้วเนาะ
ใช่ ก็คือกติกาก็คือ ไอเนี่ยให้รวมกับผักว่าตีเผ่าตรงข้ามทั้งหมดห้ามเป็นพันธมิตรกัน
อ่า
ตีไม่เหลือทั้งหมด
กดกดบอกนะห้ามเป็นพันธมิตรนะห้ามเป็นพันธมิตร
สามเผ่าสุดท้ายอ่ะ จะได้ของรางวัล ส่วนคนที่ไม่ได้ก็ได้ใช่ไหมของรางวัลอ่ะ
ได้น้องต้องทักมาขอ
อ่า โอเคงั้นเริ่มเลย
เริ่มเลยตี
น้อง
เออเขาเริ่มแล้ว
ตีตีถล่มถล่ม
ยืนเอาไปก่อน
มีใครยังไม่ได้มาไหม
ถล่มครับถล่ม อุ้ยแสบตาแหลกมาก
ไม่มีเนาะ
ถล่มครับถล่มเลย
ต่อ ให้
แล้วเดี๋ยวตีแล้วเดี๋ยว
ถล่มครับถล่ม
เอาเลย
ถล่มให้ยับถล่มให้ยับกูจะรอดไหมเนี่ยอุ้ยจะตายเอาเนี่ย
ก็คือห้ามพันธมิตรกันนะแต่ว่าเผ่าเพื่อนกันได้เพื่อนกัน
ผมเนี่ยจะตายเอาเนี่ยโดนแหนโดนหนามไม่ใช่ว่าไม่เจ็บนะ เจ็บมาก
ไม่ใช่ว่าเผ่านัวกันเองนะ
ตายแล้วนะบอกว่า
เออเออมาเออเออจะตายแล้ว
เพราะว่ามันมีค่าตลก
จะตายแล้วโอ้ยจะตายแล้ว ผมเนี่ยจะตายแล้ว โอเค
เกิดเยอะ
โอ้ยอีบ้าขอขอเปลี่ยนมุมมองนะขอเปลี่ยนมุมมอง
แต่
เออมุมมองนี่ทางกว่าเยอะ
อยากจะ
มาดิโอ้โหยังแหลกเลย ไม่ใช่ว่าไม่แหลกนะแต่ก็ลื่นหน่อยลื่นผสมแหลกนะลื่นผสมแหลก
เฮ้ย หลุดอยู่ตรง
ลื่นผสมแหลกเฮ้ยอาจารย์ ชิบหายไอชิบหายจะตายเอา โอ้โหแต่ละคนดูดิ ดูเลือดแต่ละคนด้วยครับ
ยึดแม่ไม่ตายอ่ะ
มีคนตลก
ขวานขวาวนะเว้ยไม่ใช่ขวานอะไร เฮ้ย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 ถือว่าศึกนี้ผมอยู่นานอยู่
เอาตายเลย
อ้าวอ้าวอย่างนี้จุกได้นะอย่างนี้จุกเขานะ
มีคนเลือดสามร้อยสอง ไม่เป็นไร
เอาดิเอาดิอย่างนี้จุกเขานะ
แล้วทำไง
เรา
อาชาจุกจุกไปดูอาชา ต้องตีเอาอย่างเดียวแล้ววะ อาจุกตายชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บนะเนี่ย
โคตรนัว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหดนตรีดนตรีดังมากดนตรีดังมากไม่รู้ได้ยินเสียงคนในคลิปหรือเปล่าเนี่ย
หัวใหม่ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยคนมาแอบอยู่ในมุมเนี่ย
ดนตรีอย่างดนตรีดังมากโอ้โห โอ้โห โอ้โห
เอ้ยเอ้ยมาตุ้ม
ขวานที่เตรียมมาเยอะเนี่ยเอามาเพื่ออะไร
ดูอะไรกันอ่ะตรงนี้ ลุงไม่มีคนมาเปิดเลยอ่ะ
ถ้าขวานเหล็กจะดีกว่านี้มากเลย มามานี่มาไม่มียาไม่มียาก็ห้าวเลย
ไป
ไม่มียาผมเป็นสายห้าว มา โอ้โหอยู่อันดับได้โอ้โห
จุดอยู่ครบสามสิบสองไม่ลดแม้แต่มิลเดียว
ก็แตก
ว่ามีคนแอบ
ต่อ ก็แตกแรกล้าวเลยครับโอ้โห
มีคนแอบลอบ
แอบเหลี่ยมนะพวกแอบนะนะพวกกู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 นะเอาไว้เอาไว้
เกินจบเลย
พี่ครับ
เดี๋ยวฉันพอ
ดูมัน
โอ้โห
กูจบเลยว่ะ
โดนอัด โดนอัดน้ำไป
เลือก
โอ้โห
ตัวเองเป็นตีนเก๋
เดี๋ยวหลังจากจบกิจกรรมเนาะ ผมจะไม่รอดูนะว่าเขาได้ให้ของอะไรเนาะผมจะไม่ให้รอดูเนาะ
โดนไหนเลี้ยเผาก็ได้
มันมันมันใช้ได้
กี่ เฮ้ยแต่รอบนี้จบเร็วนะเออรอบนี้จบเร็วมาก
เอาเรื่อง
รอบเมื่อกี้คือรอนานครับรอบนี้คือจบเร็วนะ
ยืนดูได้ใช่ไหมถ้างั้นหนูจะยืนดูเลย
ดูดิ ไม่กี่นาทีเองอะ
แค่สองคนนี้ตุกความเลือดเหรอ
เกิดแล้วทุกคนมาไปดูกัน อยากเข้าไปแจมไปเลย
เอา
มาลงไปเลย
เออพี่
โอเคมาเกิดใหม่อะ ก็แต่ป้าเมื่อกี้ถ้าจำไม่ผิดนั่นไง โอ้โห
ไปแบบ
ไปหลบมุมนั่นน่ะ
ก็ถึงกับล้าวโอ้โห
ใส่ปีกอะ
ก็ถึงกับล้าวเลยครับทุกคน
ได้
ก็ถึงกับล้าวเลย
เก้า เก้าดิเนี่ยเฮ้ย
โอ้โห โคตรหนักเลย
ไม่มี
ถ้าผมเอายามาด้วยน่าจะมีโอกาสชนะอยู่นะ
อะไรเนี่ย
แต่คือไม่มีไงไม่ได้เอามา
เรากินนะใช่ไหม ไม่กิน
บ้าบอขอแตก
ลุงมาลุงมา
นั่นน่ะใครหลบมุมน่ะ
ลุงไว้หมวกสีเหลืองอ่ะ
คือแบบบ้าบอคอแตกมาก
ไป
หมวก
โอ้โห
น้องไม่ยิงเลยยิง
เดี๋ยวเดี๋ยวบินไปดูกิจกรรมจบกัน
เหรอ น้องน้อง
ใส่อาทิตย์ก่อนไปมาดูกิจกรรมครับ
ไอ้คน ไอ้ตายทุกเนี่ย ไปเนี่ย
ไปโอ้โหเหลือเยอะนะ
พี่สีพี่ระวังโดนพี่
นับนับเป็นเผ่านะไม่ใช่นับสมมติเผ่านั่นเหลือสามคนมัน ได้ที่หนึ่งก็ที่หนึ่ง
แล้วเป็นเผ่าค่ะ
ใช่
ใช่
อันนี้คนละเผ่าหมดเลยไม่ใช่เหรอ
เอาเอาดิเอาเลยนี่
ใช่
ใช่คนละเผ่าหมดเลย ลูกเผ่าตายแล้ว
ทำไมรู้สึกว่ามองยากๆวะ
เดี๋ยวเราได้ที่สี่เว้ย
อืม
เจ้าเฮียกูตาย
ดูดูเลยดูเลยเนี่ยเนี่ยดูเลยครับ
ที่สามใคร สามเก้าใช่ไหม
แล้วตู้
เก้า
โอ้โห
เก้าก็ได้ที่สาม
สึกดูเดือดมาก
อ่ะวิ่งใคร
จะเอ๋เนี่ย
ใครวิ่งออกมานะไป
จ๋า พี่สาม
เอาไว้วับ
ไม่ใช่เก้าก็มันไม่ได้ที่สาม
เบงไว้ เอาติด
จะเอ๋ตัวเอง
มาร์คมาร์คแอบนี่
ดูเลยครับดู เหลือสองคน
ก๊อปน้อยเห็นนะ ดูไว้ก๊อปน้อยที่สาม
เอาแรกคนที่สองตายแล้วเหรอ
เอ่อเหลือสองนะเหลือสองเหลือสอง
ใครตัวตัวเล็กนิดเดียวเองนะ
ไอ้โบกับมาร์กอ่ะ
เหลือสองคนนะตอนนี้เหลือสองคนนะ
มาดิปอน เก่งกว่าพี่อ่ะ
คลิปใกล้จบแล้วนะครับคลิปใกล้จบแล้วนะ
ที่สามที่สามใครเนาะ
ร้อย
ไม่ถึงยี่สิบนาทีเลยอ่ะ เพิ่งสิบสองนาทีเองอ่ะเอาจริง
เก้าเก้า
ที่สามนี่นี่กระเป๋านี่ที่สามกระเป๋านี้ ตอนนี้เขาก็ไม่ได้
โอ้โห
โอ้ยไอ้ ไอ้ปอยยังเบียวทำไมเยอะแยะเนี่ยจานเป็นพันเลย
ใครเข้ามาทำไม จริงๆอ่ะ
โอ้ยเชี่ยเอ้ย
เข้ามาทำไม
โดนน้ำโดนน้ำวะโดนน้ำ
หนี เบียวทำไมเยอะแยะเนี่ย
เกือบโดนยิงทิ้งแล้วเมื่อกี้
เขาได้ที่หนึ่ง
ผม
ก่อนได้ที่สองใช่ไหม
โอ้โห
น่าจะใช่
เอ่อชื่อเนี่ยคอปน้อยที่สาม
ทำไมคนไหนนะเขียวเนี่ยหรอ
ยืนเข้าที่สามเนี่ย
อ่า
นี่พี่กระเป๋านี้
มันมัน
ที่สาม
เยอะนะผม
โหรู้ให้มาเก็บของตัวเองกันเหรอ
โอ้โห ถือว่าหนักอยู่นะ
เสียอะไรเขาก็อยู่
ถือว่ายากมาก
มัน ของเยอะ
ถือว่าชนะยากกว่าตัวสงสัยต้องไปหาฟาร์มแอมเบอร์มาไว้เป็นภายหลังเนาะ
ให้ให้ส่ง ให้ส่งส่ง
ได้
มา
ชื่อ
เอาไปหมดแล้ว
ส่งชื่อตัวละครมาด้วยนะ
คือมีคนนึงเข้าเผ่าแบบผมบอกเขาเข้าเผ่ามาแล้วคราวเนี้ย
ส่งชื่อกับชื่อเผ่ามาด้วย
อ่ะผมขอไม่เอ่ยชื่อผมขอแบบไม่เอ่ยชื่อแล้วกัน
คนที่เขาร่วมกิจกรรมเนี่ยให้ให้เป็นเผ่านะไม่ใช่ให้เป็นคนนะ
ให้เป็นเผ่าค่ะ
โอ้จบกิจการแล้วกะแยกย้ายครับแยกย้ายได้เลย
เผ่าถ้าเราขอให้ตัวแทนเผ่าอ่ะทักมา
ใช่ เราบอกชื่อบอกชื่อตัวละครแล้วบอกชื่อเผ่าด้วย
บอกบอกบอกเดี๋ยวไปบ้านพี่นะพี่
อ่า ช่วงนี้นะครับทุกคนเซิร์ฟ ping เซิร์ฟ ping บ่อยมาก
อย่างจบอย่างรวดเร็ว
ครับนกไปวะยิงจะบอส
เอาอันนี้มันชื่อสัตว์
การนี่จบไวอยู่นะเนี่ย
เมียว คือผมอาจจะมองยากนิดนึงนะชื่อตัวเองอะ เดี๋ยวมาดูอาแปดเก้า ได้โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวทักบอกเขาเนาะเดี๋ยวผมทักบอกเขา
บอกว่าเตรียมจะเยอะ
ไปกลับบ้านก่อนตอนนี้กลับบ้านก่อน
เย่มาด้วย มันสนุก
ตอนนี้กลับบ้านก่อนครับ
แต่ทำไมตอนนี้ปอนรู้สึกผิดมากที่ปอนขาก้าว
อ๋อนี่คือกลับมาที่อันนี้ก่อน กลับไปบ้านก่อนกลับไปบ้านก่อนคือหนักใกล้อยู่นะ
เย่กว่าโด ควรบอกเลยควรดีใจไหมเนี่ย
คือจริงนะถ้าผมอัดตอนที่แบบผมฆ่าตัวตายแล้ว
ไม่ได้ที่
ไม่พี่ผมผมไม่ดีใจนะผมคาเก่าแล้ว
ย้อนกลับไปย้อนกลับ คือผมเสีย ยายา reset engram
ทำไมอ่ะ
จากเจ็ดแปดอันเหลือประมาณหนึ่งหนึ่งถึงสามอันนี่แหละ คือเยอะ
อย่าเบาคนละเบากันก็ต้องฆ่ากันดิ
ผมรีบ ผมผมถักผมรีสิทธิ์ผมรีผิดเนี่ย
ว่าต้องใครวะยิงตะบอ
อ่า
ลิ้นพันละตอนนี้ลิ้น
นี่
เดี๋ยวพี่จะเก็บ
พันละ คือผมรีผิดเว้ย
ก็ได้นี่
เสร็จ
ต้องเข้าใจความแบบในสนาม
คือในศพผมไม่มีอะไรอยู่แล้วเว้ย
ในในในปกติ เราจะเป็น พี่น้องกันใช่ไหมแต่ในสนามรบจะก็พี่น้อง
โอเค
มีชนะก็ต้องมีแพ้นะปกติเลยนะ
อ๋อ
สี่
คิดดูนะ
อยากรู้ว่าเยอะมาก
ก็ตามที่ผมอยากเอาเพื่อนผมมาลงด้วยอยู่แต่แบบคือ
แ
พวกผมมีข้อตกลงกันหลังจากผมเอามันออกจากเผ่าเว้ย
เอาเลย
ข้อตกลงคือห้ามมันเอาไดโนเสาร์มันมาชนะผมเมื่อไหร่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เข้าเผ่าเลยข้อหนึ่งหาเหล็กมาหนึ่งพันถึงสี่พันก้อน
มาทำไม
แต่รอบแรกผมให้ไปประมาณหมื่นหลักหมื่นมั้ง หนึ่งถึงสามหมื่นเนี่ยแหละจำไม่ได้เหมือนกันในสระในหลักเนี่ย
เดี๋ยวชื่อกันออกมา
มับ อ่ะ
กลับบ้านก่อนกลับกลับบ้านก่อน โอ้โหคิดดูนะ
มับ
คือยากอยู่นะในกิจกรรมเนี่ย เอาแอดมินยิงเล่นซะแล้ว คือทุกคนอาจจะถามว่าดู ผมดูได้ไงว่าแอดมินทำอะไรผมดูบนคอมครับ
ไม่ตายค่ะ ต่อกัน
คือ คอมบอกเอาไว้แบบ
เปิดบ้านเลยอ่ะ
มาดูเฟซดูไลน์ดูอะไรพวกนี้เนาะ คือมันค้นระบบอะไรไม่ค่อยได้เว้ยทุกคนคือ
เขาบอกว่าขุดบ้านเก็บแล้วใครเอาไป
สเปคมันไม่แรงพอถึงกับเล่นเกม
ดีกว่า
เกมไหนคือมันหน่วงเว้ยแล้วมันกดไปเองเว้ยคือเข้าใจปะสเปคคอมมันไม่ถึงเว้ยทุกคน สเปคคอมไม่ถึงเว้ย เก็บตังค์ซื้อใหม่โอ้โหอีกนานเลย อันนี้ไม่ซื้อเองครับไม่พ่อซื้อให้อีก
อ้าว
เอาผมไปมัธยมอยู่
เออเราบอกแล้ว
กะว่าจะทำคลิปตั้งแต่ตอนประมาณ โน่นหกโมงนู่น
เฟซทักมา
เราก็
เดี๋ยวป้าผมเนี่ยนะมัน
ทักเฟซมา
โอ้โทรมาบ่อยมาก
ทางเลยก็ได้
โอเคกลับมาแล้วจ้า
ตามพิมพ์ไปนะ
โย
โอเค
เนี่ย
เดี๋ยวเสื้อกรอกมาซ่อมก่อนทุกคน
จำบ้านได้เด็กเด็กคือโอซ่า
ขาดอะไร ขาดไฟเบอร์
ทักมาเดี๋ยวพี่บล็อกไปนะ
ขาดไฟเบอร์ไฟเบอร์มีป่ะ เอาเอาไฟเบอร์มาหมดเลยแล้วกันนะ
มา
ไฟเบอร์ยัดไป
รื้อน้ำก่อน คนไปหมดแล้วเนี่ย
โอเคตอนนี้ทิ้งก่อนตอนนี้ทิ้งก่อนเออทิ้งไปก่อน
รอก่อนรอก่อนเลยนะ
skin เก็บไว้ครับ skin เก็บไว้ สงสัยต้องหาซ่อมแล้วอ่ะซ่อมทุกอย่างให้เสร็จเลย
เอาละกิจกรรมนี้ก็จบลงแล้วเดี๋ยวกิจกรรมหน้าเรามาเจอกันใหม่นะเดี๋ยวพี่จะไปแจก
โอเค
ของรางวัลให้ ผู้ชนะแล้วก็ผู้เข้าร่วมกิจกรรม
อ่าเดี๋ยวถามบอกพี่เขาก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยปิดคลิปไปนึง
กิจกรรมหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับ
อ่า พี่เอ้าเฮ้ยมันเป็นภาษาอังกฤษนี่
คนลงหรือยังรู้นี่ออกไปจะเข้าไหมล่ะ
พี่ครับ
มาแล้ว
คนยังไม่ลงเลย
โอ้
เนี่ยออกไม่ได้
เข้ารวม
ว่า
ผมโดนฆ่าไม่รู้อะพี่
กิจกรรม
ผมโดนคน
ครับ อ่าพี่บอกแค่นี้ก็ได้น้องแบบไม่ต้องพิมพ์ยาวเนาะทุกคน คือแอดมินเขารู้อยู่แล้วครับ อ่า ตอนนี้คือผมรออย่างเดียวนะ รอแอดมินตอบกลับครับ รอแอดมินแบบมาแจกของเนาะ
ตายสถานเดียว
อ่า ดูมังงะไปด้วยเลยแล้วกัน
ต้องหาโอกาสล่อโจร ที่พกระเบิดมารอบๆตัวให้หมดก่อน ไม่อย่างนั้นถ้าหลุดออกไปแม้แต่คนเดียว
ฮ่า มา
ซวยกันหมดแน่
ปิดคลิปเลยแล้วกันปิดคลิป ปิดคลิปที่ไหนไม่ปิดครับต้องปิดที่สวย
ขั้นแรกต้องรู้ว่าบนเครื่องบินมีโจรทั้งหมดกี่คน
นี่สวยจริงๆมันต้องนี่
ทั้งหมดห้าคน
อ่า
นอกจากสามคนนี้ที่มีระเบิดยังมีอีกคนที่อยู่ชั้นประหยัด
อ้าวเฮ้ย
คนสุดท้ายอยู่ในห้องนักบิน
ยา
แต่มันแปลกๆ
โอ้โหโหโห
โจรพวกนี้รู้วรยุทธ์แถมคนที่อยู่ในห้องนักบินมีพลังขั้นนักรบ
เอาแค่นี้ก็ได้ โอ้โห
ไฮแจ็คครั้งนี้คงไม่เรียบง่ายอย่างที่เห็น
โอ้โห เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ไว้เจอกัน
เอาของมีค่าใส่ลงไปในนี้
ใหม่ในคลิปหน้า
พี่ชัย ดูสภาพฉันสิ
สวัสดีครั
ไม่ควรพกของมีค่าหรอ
บ สายไฟบังอีก
จนแล้วมานั่งเปิด